สบายดีทุกคน มื้อนี้ข้อยสิมาเฮ็ดอันนั้นเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดลาบปลาสู่ผัวกินพี่น้อง ปลาไนบ่แม่เขาเอิ้นปลานี่นะ ปลาไนพี่น้อง โลครึ่ง โลครึ่ง 75,000 โลหนึ่งหั่น 50,000 อันนี้มันโลครึ่งอะนะพี่น้อง เขาลดให้แน่ เขาลดให้เหลือ 75,000 ก็ 100 กว่าบาท 100 กว่าหน่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ นี่นะ โตบักใหญ่พี่น้องเอ้ย ข้อยสิมาเฮ็ดลาบเด้อพี่น้องเด้อ มาคั่วก่อนเด้อบัดนี้ สำเร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ซี้นหลายๆ บ่หลายแนวใดเนาะ ปลาโลปลาย สิเอาแต่เนื้อมันแล้วก็ซอยบัดนี้พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เฮ็ดน้ำสดเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า บัดนี้ก็คั่วปลาไว้แล้วก็ โอ้ บ่ได้ยินเสียงหยังพอดี สิเอาเอื้อยเพิ่นไปอันนะ ถอนแข้วก่อน หมาน้อยอันนี้ หมาน้อย อยู่กับแม่เฒ่าโลด บ่เอาไปนำ ไปลุง มาเฮ็ดต่อเด้อพี่น้อง มันถึงขั้นซอยแล้ว ปลาละ ปลาก็สิได้หลายเติบนี่พี่น้องเอ้ย เนื้อบักหลายๆ นี่ ปลาตัวบักใหญ่เนาะ ข้อยสิก้อยเอาเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ลาบดอก ลาบกินแล้วนำน้อยๆ คืน คั่นมะนาวแล้วก็คั่ว มันไวนะ ขนาดหิวข้าวเลย สวยเลย ว่าสิเฮ็ดแต่วานนี่ก็ได้นี่ เขาต้องปิดได้นี่ มาต่อได้นี่ มื้อวานนี่พาลูกไปถอนแข้ว เลยเฮ็ดซ้ำ กระเตาะอันนี้นะใช่เนาะ อันกองน้อยๆ ค่ะลูก เออ เด็ดๆๆ เอามาให้แม่ไปในหัว เกลือนะ ไปล้างมืออ่ะ ลืมคั่นแม่มด ลืมว่ามีแม่มด อยู่ตู้เย็น ลืมคักลืมแน่ ก่อนลูก
อืม
แล้วพี่น้องเอ้ย
ซิมก่อนเลยเด้อพี่น้อง
หันมาบัดนี้เลย
อืมผักต้ม
โอ้ย
เลิกเวียกพอดีเลยพี่น้องเอ้ย ปูนเบิด
ตัวในก็บอก
ใครก็มาบ่มาส่งก็สิพักก่อนมื้อนี้เฮ็ดนิดนึงพอ สิเคาะออกเคาะอ่างให้เมียก่อน ขี้เถ้าหลายโพดแหละ ประมาณ3 เดือนแล้วบ่ได้เคาะ
เบิ่ง
นะครับ ปลาบ่สดมันก็อยากมุ่นๆเนาะเฮ้ยเนาะ
มันสิเป็นหยังแต่มันก็แซ่บได้ละเฮ้ย
อืมก็แซ่บเนาะ
แซ่บหั่นเด้ บ่แซ่บสาบถิ่มได้นะ
โอ้ เดี๋ยวเห็นบ่นะ
อ้าวนี่แล้วเห็ดขมุกขมุมปาน บ่แซ่บกูสาบถิ่มบ่ได้กิน
จะสายก็กินก่อน
บ่แล้วเรื่องหยังให้กิน เอาแล้วเลย
เรียบร้อยเนาะ
ผักไปเอาเก็บผักกระเดาให้ในจักสองสามยอดไป มาพี่น้องกินข้าวนำกันบัดนี้
เอาแล้วนี่ มันเขาก็ดาว
แล้วเลย อาหารเฮาก็มาเด้อ ก็น่าหิวข้าวพาครัวกินข้าวก็เด้อ ตั้ม
มาสบายดีพี่น้อง กินข้าวกินข้าว ปลาอาหารเช้าอาหารเที่ยง อาหารเช้าอาหารสวยเอ้า
ทำข้าวลูกชายเจ้า
อิ่มแล้วบ่
กินข้าวก่อนพี่น้องแต่กินในสภาพนี้ก่อนผัวหิวข้าวแล้วพาผัวกินข้าวก่อนเด้อ
พาอิหยังให้แบบ
เออกินนะแบบยังกะ
ลาบปลา เอาปลาบนปลา
ฮะ แซ่บบ่เลย
แบบนี้
เออแต่กิน
ก้อยก้อยซุกเด้อพี่น้อง แม่นบ่เฮ้ยเจอ
แม่เออมันถูกต้อง
อืม อืม
ได้เปิดนะ
โทรศัพท์มันตกลูก
ลูกเอาน้องเลยล่ะ อืม
ข้อยมักเป็นดอก เป็นดอกแล้วดูดอกไม่เอา สะเดา อืมผมแห้ง อืม
จะบ่มักผม
มันคมแห้งโพด ดังไฟลวกก็บุดเดียว ฟัง
ส่งให้น้องแล้วเอากอง อืมอุอีปลา
หมาไซในผักกระเดาก็บ่มีบ่ มีบ่
ข้อยก็บ่จักแล้วแม่นบ้านข้อย
พวกผักกระเดาก็บ่มีผักขี้เหล็กก็บ่มี มานี่แม่นเขาจีดแล้วมาแล้วสะออนเนาะ
อืมแซ่บ อีปลา
อย่ามากัดตีนข่อยเด้อ
โลครึ่งโล75,000
ไปส่งก่อน
ลุงอาบน้ำให้น้องนะลูก อาบน้ำให้น้องก่อนไป น้ำเย็นได้ฮะจังหาย อาบน้ำเย็นน่ะเป็นนั่นแหละ เราไดีน้ำเย็น
เข้าแล้วสิว่าพอองค์เนี่ย
เป็ดโตหาเนาะ ได้แป้งนี่แน่ แซ่บเด้อกินข้าวมื้อนี้ เห็นบ่จัก บ่เนาะ บ่เห็น
ความจะเลือดน้องลุงเนี่ย
เลือดดังแล้ว
เอาเฮเตอร์มาใส่เด้อ ชื่อไว้เลยผ่าแพร่เจ้าบันลุง <laughs> ต่างๆนั่นแหละ
ถามเราเราบ่แม่นนะ แม่บอกให้ใส่พื้นสีแดง อยู่ในตู้นี่แดงสูเพลงไง อีเมียงอีเมียง แบบสีปาน เขาก็ผักกินเขากันบ่
ปูนเบิร์ด
อืม อะไร เขาคือเห็ดให้ปูนเบิดเนาะ
โทรแล้ว มันยังไม่อ่านแชทอ่าน ขโมยมาหลักปูน
อืม คงไว้เพื่อนเราสิ เพื่อนเขาหน่อย นักมานักกะหลักนั่น
โอ้เจ้ามาจอดเอา
อืมแม่นเลย
น่าจะรถมันสินักเนี่ย
อืม
เป็นห้อยๆเอารถจักร
ปะได้หลายหรือไรมันสิยัง
มาไหว้ขึ้นแม่น้อยผัดมันไกลบัดนี้อยู่ไกล วันไหวปั๊มปะ โว้ยการอยู่ได้แล้วอะ กับหลัก เอียงก่อกระหน้าซองอันแล้วก็คอนตีหนุ่มดวง
อย่าไปปะเด้อเห็ดแล้วเราถือมาพี่
หลักไป
ถือมาเฮือน แถวนี้มันมีแต่ขี้หลัก มีแต่คน มันเป็นตาสแตกเฮ็ดแต่มึงละมาไป มีหยังพอขายได้เขาก็เก็บไปขาย เพื่อแบกเพื่อนชาวแม่แป้น เพราะมันขี้ลักขึ้นเลย
เฮ้ย
แซ่บอยู่บ่กินข้าว
แซ่บ เจ้าเฮ็ดหยังเจ้าเฮ็ดหลายเนาะเจ้า
ฮะ
เจ้าเฮ็ดหยังเจ้าเฮ็ดหลาย
เอากับปลาตัวหนึ่งอะนะ ปลามันแบ่งเฮ็ดสองเถื่อได้ซะบ่ นอกจากเฮ็ดแห้งไว้
เฮ็ดหลายเฮากินบ่เบิดนะ มันสิเสีย
บ่เบิด เดี๋ยวมันเข้าตู้เย็น เจ้าก็กินเบิดมื้อนะ กลางคืนก็เที่ยวมากินอีก ยากเฮ็ดกับข้าวให้อีก แม่นหรือบ่แม่น
แม่นละ
ห่าน แล้วกลางคืนข่อยมานั่งกินข้าวตลอด ข่อยบ่เห็นมันเหลืออาหารในตู้เย็นน่ะ กินอันนี้น่ะ กิน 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 ไปแล้วพี่น้อง คลิปนี้ ขอบใจมารับชม